สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนทุนน้อยครับ วันนี้ก็วันที่ 21 มีนาคมครับเพื่อนๆ ครับ สภาพอากาศนี้แห้งแล้งนะครับ ร้อนมากครับ โชคดีวันนี้แดดดี ลมดีครับ แต่ว่าปริมาณน้ำฝนนั้นไม่ตกเลยครับผม บ้านผมนี้แล้งมาเป็นเดือนแล้วครับ นะครับ เพื่อนๆ ครับ ส่วนในสวนเพื่อนๆ สังเกตดูครับ ช่วงนี้หญ้าไม่ต้องฉีดเลยครับ นี่ครับ เขาจะเริ่มตายไปเองเลยครับ เขาจะเริ่มตายไปเอง แดงไปเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่เขาจะเริ่มตายเริ่มแดงไปเองนะครับ ผมเพิ่งได้ขึ้นมาสวนครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็ทุ่มไปเกือบ ทุ่มไป 1 อาทิตย์เลยครับ ไม่ได้ขึ้นมานะครับ ไม่ได้ขึ้นมารดน้ำ แต่ก็มีน้องชายนะครับ รดให้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ เพราะช่วงนี้น้ำไม่เพียงพอต่อการปริมาณต้นนะครับ ก็สังเกตเห็นอยู่หนึ่งต้นครับเพื่อนๆ ครับ ต้นนู้นครับ ต้นนู้นครับ มาถึงใจหายเลยครับ มาถึงนี่ใบหล่นนะครับ ใบเหลือง ใบร่วงหล่นเลยครับ พอมาดูสปริงเกอร์ใต้ต้นนะครับ เขาน้ำไม่พอครับต้นนี้นะครับ แปบออกมาน้ำไม่พอครับ ใบเหลืองเลยครับเพื่อนๆ ใบเหลือง ใบหล่น ปิดใบ ใบหล่นทุ่มเลยครับ นี่ครับ หลายกิ่งเลยครับ ที่ว่าปิดใบทุ่มเลยนะครับ โชคดีครับที่ว่าได้ขึ้นมาทันนะครับ ได้ให้น้ำให้เป็นพิเศษเลยครับต้นนี้ นี่ครับเพื่อนๆ ดูครับว่าเนี่ยครับ อาการสังเกต เราสังเกตได้เลยครับเพื่อนๆ ครับ ว่าทุเรียนขาดน้ำใบมันก็จะหล่น ใบก็จะเหลือง เหลืองแล้วก็จะร่วงนะครับ นี่เพื่อนๆ ดูครับ ใจหายเลย ผมขึ้นมาถึงนะครับ ใบหล่นเลยครับ กำลังจะสลัดใบทุ่มเลยครับ เพราะที่จริงต้นนี้ผมปลูกต้นคู่ครับ แต่หัวสปริงเกอร์มันออกน้ำออกอยู่นิดเดียวครับต้นนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เพิ่งมาทำเสริมครับ ก็เดี๋ยวต้องให้สักรอบกันนะครับ เพราะว่าเห็นถึงใจหายเลยครับ เพื่อนๆ ดูว่าเขากิ่งไหนๆ ก็ทุ่มใบหมดเลยครับ นี่ถ้าไม่มาสัก 2-3 วัน ผมว่าต้นนี้อาการหนักครับ เพราะว่าอาการหนักแล้วเรารักษายากครับ ต้นอื่นนั้นน้ำออกดีครับ แต่หัวสปริงเกอร์ ต้นนี้แต่หัวสปริงเกอร์ไม่รู้ว่าได้อุดอยู่ครับ ไม่ออก มาถึงก็ตกใจ ใจหายเลยครับเพื่อนๆ ครับ ทุเรียนช่วงนี้ ถ้าเพื่อนๆ ดูแลได้ประงบประหงมไอ้ตะกี้นะครับ อย่าเที่ยวทุ่มเลยนะครับ อย่าเที่ยวทุ่มให้เขาขาดน้ำเลยนะครับ พยายามสังเกตดูครับเพื่อนๆ ถ้าใต้โคนหญ้าเริ่มเหี่ยวก็แสดงว่าน้ำไม่ถึงนะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้ขึ้นมา 1 สัปดาห์ก็คือเห็นผลเลยครับ ต้นอื่นไม่มีอาการทุ่มใบนะครับ ไม่มีอาการทุ่มใบ ใบเหลืองบ้างก็ ช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะครับ แต่ก็กะว่าจะขึ้นมาฉีดยาครับวันนี้ แต่ว่าก็ขึ้นมาเกือบบ่ายโมงไปเลยนะครับ นี่ก็แค่ตี 2 ตี 3 อะไรก็น่าจะไม่ได้ฉีดแล้ววันนี้ แต่ว่าก็พาเพื่อนๆ มาดูต้นทุเรียนต้นนี้ครับ ออกดอก ก็ถ่ายเพื่อนๆ ดูได้หลายครั้งเลยครับ วันนี้ นี่ครับ ออกดอกนะครับ สมบูรณ์ดีทุกกิ่งครับ หญ้าใต้โคนก็เขียวนะครับ ให้น้ำเป็นพิเศษครับ ช่วงนี้เพราะเป็นช่วงหัวกำไรก็มีเลยครับ บางจุดนี่เป็นหัวกำไรเลยครับ เป็นหัวกำไรนะครับ บางช่วงก็ยังเป็นมะเขือพวงเล็ก มะเขือพวงใหญ่อยู่เลยครับ ออกมาไม่พร้อมกันครับ แต่ดูแล้วยอดยังไม่น่าจะมาครับ กิ่งต้นนี้ เพื่อนๆ สังเกตดูครับว่าออกเยอะมากครับ ออกเยอะ กิ่งเล็กนะครับ เพื่อนๆ ครับ นี่ครับ กิ่งของเขาเท่าท่อ PVC 6 หุ่นได้ครับ ถ้าเป็นลูกจริงๆ ต้นนี้ครับเพื่อนๆ ครับ เป็นได้ไม่มากแล้วครับ ลูกหนึ่งก็มากลั่นเลยครับ แต่ช่วงนี้เราตกแต่งได้ก็ตกแต่งได้เลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดเอาแต่ดอกที่สวยงามนะครับ แลขั้วที่ว่าก้านที่ว่าขั้วที่ใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ ไอ้ขั้วที่เล็กๆ ที่ว่ามันเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ มันใหญ่ไม่ทันเพื่อนเลยนี่ครับ เราปิดออก เราปิดออก ออกโคนได้เลยครับ ไม่ต้องให้เขาแย่งสารอาหารไปครับ ถึงเนี้ยก็ไว้ ก็เลือกเอาแต่ว่ากิ่งที่สวยๆ มันกิ่งนี้สวยครับ ไว้ก็บาน ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าต้นกิ่งเนี้ยคือเราไว้ได้แค่ลูกเดียวเลยครับ เพราะกิ่งมันเล็กนะครับ แต่ถ้าไว้สวยๆ งามๆ ไว้แบบนี้ ไว้ถ่ายรูปได้ ไว้นะครับ เนี่ย เหมือนกิ่งนี้ก็คือเนี่ยเหลือเท่านี้ครับ แต่เหมือนกิ่งนี้คือกิ่งใหญ่มานิดนึงครับ ประมาณท่อ 6 หุ่นนะครับ ก็ไว้ได้สักสองลูกครับ แต่ว่าปริมาณดอกนี่มากครับ นี่ครับ ผมก็เริ่มเด็ด เริ่มตัดตุ่มออกไปมั่งแล้วครับ กิ่งดอกที่ไม่สวยไม่งามนะครับ นี่ครับ กิ่งนั้นก็เหมือนกันครับ น่าจะได้ไว้ได้สักลูกเหมือนกันครับ แต่ว่านัวครับ ด้านบนนู้นครับ มีอยู่เลย กิ่งเท่านิ้วก้อยครับ ยังเป็นเลยเนี่ย ผมมาอีปลดออกนะครับ แต่ว่าไว้มันสวยก่อน ไว้แลบานนี่ครับ ไม่ใช่ว่านู้น เพื่อความสวยงาม เพื่อความสบายใจครับ ทุเรียนเป็นดอกปีที่สองครับ ปีที่แล้วนี่เป็นเนี่ย ปีที่แล้วก็เป็นกิ่งเนี่ยครับ ก็เลื่อนหมดนะครับ เพราะช่วงนั้นก็คือ เพราะถ้าเป็นช่วงนั้นก็คือผมไม่ได้รดน้ำนะครับ เพราะว่ากะว่าอยากให้มันเป็นปลอมๆ มาหลายต้น เหมือนปีนี้ก็เป็นหลายต้นก็ได้ขึ้นมารดน้ำ แต่ตอนนี้ก็ดูแลเป็นพิเศษนะครับ น้ำก็รดมากนะครับ ช่วงนี้ก็เราก็ไปคอยต้อยน้ำในช่วงหางแยครับ ก็เพื่อนๆ เป็นกันแล้วไหมครับ ก็มีคอมเมนต์มาติชมกันได้ครับ ช่วงนี้ก็แล้งจังเลยครับ ร้อนมากด้วยครับ นี่ครับ วันก่อนเดินน้ำไม่เต็มไม่นะครับ แต่เมื่อก่อนนี่เป็นท่อสี่หุ่นครับเพื่อนๆ ครับ ตอนปลูกใหม่ๆ นี่คิดว่าน่าจะพอ แต่พอปลูกไปนะครับ พอทุเรียนเนี่ยเราต้องมาเดินใหม่อยู่ดีนะครับ นั้น เพื่อนๆ ที่ดูคลิปนี้ก็วางระบบน้ำก็วางทีเดียวให้ใหญ่ไปเลยครับ เมนหลักนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้นิ้วครึ่งไปเลยครับ นิ้วครึ่ง นี่ 2 นิ้วไปได้เลยครับ แล้วเราก็ค่อยมาลดเนาะ นี่ของผมก็ท่อย่อยนี่ก็ไม่ใช่ออกดีครับ เพราะมันยังเป็นสี่หุ่นท่อเดิมอยู่เลยครับ ออกไม่กล้าก่อนครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหกหุ่นครับ ถ้าเพื่อนๆ หกหุ่นออกดีออกแรงครับ ท่อมาตรงมานิ้วครึ่งเนี่ยก็มาลดนิ้วหนึ่งครับ แล้วก็มาใส่ท่อย่อยเข้าในร่องนี้ก็ 1 นิ้วครับ เอ้ย หนึ่งสี่หุนครับ ก็ไม่แรงครับเพื่อนๆ ครับ เสียเวลาเราครับ เราต้องนั่งเฝ้า เราต้องนั่งรอครับ ตอนนี้เพื่อนๆ ครับ แตกตาดอกเยียดตีนหนูมาเยอะนะครับ จากวันก่อนครับ เนี่ยเพื่อนๆ ครับ เยียดตีนหนูมาเยอะเลยครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้ไว้ได้หลายลูกเพื่อนๆ ครับ นู่นครับ ดูเร็ว เป็นเยอะอยู่นะครับ เป็นเยอะอยู่ ไว้ได้หลายลูกครับ แต่ไม่รู้ติดหมดไหมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นระยะมะเขือพวงใหญ่เลยครับ แต่มันออกไม่พร้อมครับ บางช่อข้างบนนู้นเป็นหัวกำไรก็มีนะครับ นู้นข้างบนนู้นกิ่งเล็กก็เป็นหมดครับตอนนี้ เมื่อวันก่อนนั้น รอบก่อนผมมาไม่เป็นดอกทีนะครับ ผมเอาปุ๋ยมาฉีดนะครับ สะสมอาหารไป ผมเห็นใบมันสมบูรณ์ดี ยังไม่พ้นเมษา ผมว่าน่าจะทำได้ดอกออก ก็มันออกมาจริงครับเพื่อนๆ ครับ ก็เป็นข้อมูล เป็นการเรียนรู้อีกใหม่อีกหนึ่งอย่างครับ ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ก็คือ กันไม่พ้นช่วงเมษา หน้าฝนไม่มาที กันใบสมบูรณ์เพื่อนๆ ครับ น้ำเรากักโรคไว้เลย มันแล้งเต็มที่แล้ว อัดน้ำไปลองดูครับ ฉีดปุ๋ยสะสมทางใบนะครับ สะสมอาหาร ใช้เร่งตาดอกออกนะครับ มันก็ดอกออกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งต้นครับ ต้นนู้นวันก่อนครับ ผมมาไม่เป็นครับ ฉีดปุ๋ยไปทีเดียว ความดอกแตกมาลุยหมดเลยครับ ต้นนี้ยังไม่เป็นครับเพื่อนๆ ครับ นี่ครับ ต้นนี้ครับ วันก่อนมาต้นนี้ก็ตัดสินใจเลยครับว่าน่าจะไม่เป็น แต่พอหลังจากใส่ปุ๋ย ฉีดปุ๋ยไปครับ แตกฟอร์มตาดอกมาเยอะเลยครับ นี่ครับ แค่กิ่งนี้ก็ไว้ได้สองสามลูกนะครับ ก็นี่ครับ แตกออกมา ด้านนู้นก็มีบ้างครับ ก็พอได้กิน พอได้ลิ้มลองแลว่าเนื้อเป็นปรือ เป็นอย่างปรือนะครับ ปีนี้ถ้าติดหมดก็แกนได้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ สวนเล็กๆ ครับ ทำทุนน้อยๆ ครับ ทำตามมีตามเกิดครับ ไม่มีเงินมากมายครับ ทำไปก่อนครับ ถ้าพอว่า ถ้ากุบว่ามีผลกำไรก็ค่อยขยับขยายครับเพื่อนๆ ครับ ตอนนี้เครื่องก็ยังใช้เครื่องฮอนด้าธรรมดาอยู่เลยครับเพื่อนๆ ครับ กำลังมองหาเครื่องคูโบต้าครับ ว่าจะทำระบบน้ำให้ดีครับเพื่อนๆ ครับ ดูดน้ำจากคลองเลยก็โค่นมายางตรงนี้ครับ โค่นยางโอนนี้ครับ ออกเลยก็ทำไปเลยครับ เห็นก็ว่าราคาดีครับ ลองแลนี่ครับ สู้กันสักตั้งเพื่อฟุกเอาครับ แต่เพื่อฟุกเอาสักปีเอาเถอะครับ ถ้าว่าไม่ฟุกเอาสักปีไม่รวยก็ไม่รู้อีทำพรือนะเพื่อนๆ นะ กันยังเป็น 20 30 ไร่นะ นี่ครับ วันก่อนตอนนี้ก็ใบเหลืองคือถ่ายเพื่อนๆ ดูครับ ขาดสารอาหารก็ฉีดไปก็เริ่มหายเลยนะครับ ฉีดไปครั้งเลยก็เริ่มอาการดีกว่าเดิมนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะขาดน้ำด้วยนะครับ อีกอย่างน่าจะขาดน้ำ น้ำไม่พอ มันก็ทำให้ใบเหลืองได้เหมือนกันครับ เพราะต้นอื่นนี่ครับ วันก่อนก็เหลือง ต้นนู้นก็เหลือง แต่เพราะว่าเราฉีดยาพร้อมกันนะ น้ำไม่เหมือนกันครับ เนี่ยครับ มันมีผล แต่ต้นนี้ที่ผมถ่ายเพื่อนดูก็ใบมันตุ่ม ตุ่มใบครับ เพราะว่าน้ำไม่พอ ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆ ครับ ถ่ายเพื่อนๆ คลิป ให้เพื่อนๆได้ดูคลิปเพื่อความสบายใจครับ เล็กๆน้อยๆครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ มีอะไรก็ติชมกันมาได้นะครับเพื่อนๆ พร้อมรวมนับพร้อมเอาคำติชมมาปรับปรุงครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องตัดหญ้าให้วัวแล้วครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ